บทสรุป เมื่อโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สงครามโลกครั้งที่สองไม่ได้จบลงเพียงแค่วันที่มีการลงนามในสนธิสัญญา หรือวันที่กองทัพฝ่ายอักษะยอมจำนน แต่มันจบลงด้วยโลกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ประเทศต่างๆ ได้เรียนรู้ว่า สันติภาพไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ แต่มันคือสิ่งที่ต้องสร้าง รักษา และต่อสู้เพื่อ องค์กรสหประชาชาติจึงถือกำเนิดขึ้น เพื่อเป็นนกลไกสากลในการป้องกันความขัดแย้ง แนวคิดเรื่องสิทธิมนุษยชน กลายเป็นหัวใจของกฎหมายระหว่างประเทศ คำว่าอาชญากรรมสงครามไม่ได้เป็นเพียงคำในตำรา แต่มันถูกใช้จริง เพื่อพิจารณาความผิดของผู้นำที่ละเมิดศักดิ์ศรีของเพื่อนมนุษย์ โลกแบ่งออกเป็นสองขั้ว ประชาธิปไตย กับคอมมิวนิสต์ สู่สงครามเย็นที่ยืดเยื้อไปอีกหลายทศวรรษ เทคโนโลยีที่พัฒนาในสงคราม กลายมาเป็นรากฐานของนวัตกรรมยุคใหม่ ตั้งแต่จรวดนำวิถี สารสนเทศ ไปจนถึงระบบดาวเทียม ในขณะที่ความทรงจำของสงคราม ถูกเล่าผ่านภาพยนตร์ หนังสือ และพิพิธภัณฑ์ เพื่อเตือนมนุษย์ทุกคนว่า ราคาแห่งความขัดแย้งนั้นสูงเพียงใด ที่สำคัญ สงครามโลกครั้งที่สองได้สะท้อนให้เห็นว่า มนุษย์สามารถทั้งทำลายและเยียวยา ได้ในระดับที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดทำได้เทียบเท่า มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของอดีต แต่เป็นกระจกที่สะท้อนปัจจุบัน และคำถามที่ยังคงดังอยู่ในใจของมนุษยชาติ เมื่อเรารู้แล้วว่าความเกลียดชังนำพาโลกไปสู่หายนะ เราจะเลือกใช้ความเข้าใจนำพาโลกไปในทิศทางไหน เพราะโลกวันนี้ยังไม่ปราศจากสงคราม แต่เราสามารถทำให้มันไม่ต้องเกิดซ้ำ ด้วยการเรียนรู้ รับฟัง และร่วมมือกัน เพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิมสำหรับทุกคน ถ้าหากชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ